โอ้โห พี่น้องเอ้ยนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะไอคอนสยามโอ้โห มา อยู่ชั้นบนนะครับแล้วก็อยู่ชั้นล่าง เพื่อรอชมนะฮะโกโกวาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โอ้โห นี่เลยครับท่านผู้ชมครับของแท้แน่นอนนะฮะ ว้าว สุดยอดอีหลีนะฮะสุดยอดไทยแลนด์ สิ่งที่ได้เห็นนี่นะฮะบ่าวตื่นแล้วโกโกวาตื่นแล้วนะฮะ โกโกวาตื่นแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือความจริงนะฮะภาพที่เห็นนะฮะนี่คือความจริงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เยาะแย้งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ ด้านล่าง นี่ครับฝรั่งกับตาค้างเลยครับ ด้านล่างผู้คนมากมายเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศเที่ยงๆเนี่ย ที่ท่าเรือไอคอนสยาม พร้อมแล้วหรือยังพี่น้องครับกับการรับชมนะฮะ ซีรีส์เกมยอดฮิตนะครับที่เราเคยเบิ่งโด่งดังกันในทีวีเนาะพี่น้องเนาะ บาโบเคยเห็นอาจจะเป็นเกาหลีบ่พี่น้องหรือญี่ปุ่นนี่ก็บ่แน่ใจเนาะมื้อนี้อยู่ที่เมืองไทยเด้อมื้อนี้ นี่เลยครับบรรยากาศของฝรั่งนะครับฝรั่งที่มารอชมนะฮะ การแสดง จากด้านล่างนะฮะก็จะมีชั้นบนนะฮะชั้นที่7ไอคอนสยามแล้วก็ชั้น3นะฮะตรงที่เป็นช็อปนะฮะ iPhone นะครับ เสียงมาแล้วครับเสียงมาแล้วโกโกวา โกโกวามาแล้วครับพี่น้องครับโกโกวาที่หนูอยากได้เนาะพี่น้องเนาะมาเอาเด้อมาฮอดแล้วนะฮะ จากมุมนี้นะที่เราเห็นนะก็จะเป็นเรือนะครับเรือที่แล่นมาบนหน้าน้ำเจ้าพระยานะครับพร้อมกับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่รอชมนะฮะการแสดงนะฮะ เที่ยงนะฮะเที่ยง30 นาทีนะฮะที่ท่าเรือไอคอนสยามนะฮะศูนย์การค้าห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นแล้วโกโกวาตื่นแล้วนะฮะ โกโกวาตื่นแล้วครับพี่น้องครับ จะเห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเห็นรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับที่เป็นฝรั่งนะครับ โอ้โห ก็จะมีไฟด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศที่เมืองไทยจัดให้นักท่องเที่ยวนะฮะหนึ่งเดียวในโลกนะครับนี่ฝรั่งถึงกับอ้าปากเลยครับ ถึงกับอ้าปากค้างเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดนะฮะที่ได้เห็นได้สัมผัสนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องครับผมนะฮะเป็นความโชคดีของหนุ่มลาวบาวโบนะฮะที่ได้เห็นนะฮะบรรยากาศที่บอกได้เลยว่า หาชมได้ยากอีหลีนะฮะแต่ก็บ่แม่นว่าสิหาชมบ่ได้นะฮะมีที่นี่ที่เมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศที่คุ้มค่ามากเลยท่านผู้ชมครับกับการเนี่ยมาเห็นครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ บาวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวนะครับท่านผู้ชมครับภูมิใจนำเสนอ สถานที่ที่บอกไว้เลยว่า ผู้คนทั่วทุกมุมโลกนะฮะมาเยือนประเทศไทยแล้วต้องมาจุดนี้นะครับ โอ้โห ฮือฮากันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เพราะว่ากูก็ว่ากันที่ว่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่คือบรรยากาศสดๆแต่ท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะฮะวันที่ 22 นะฮะธันวาคมปีพ.ศ. 2567เด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยครับฝรั่งถึงกับยิ้มเลยนะครับเดินตามถ่ายรูปแบบ บ่หยุดเลยเนาะพี่น้องครับเดินตามโกโกวานะครับ โอ้โห บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับแดดร้อนๆแต่ว่านักท่องเที่ยวกับบยทกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะครับกับสิ่งที่ประเทศไทยจัดให้นะฮะ อลังการนะฮะท่านผู้ชมครับใส่คำว่าอลังการเนาะพี่น้องเนาะบ่มีประเทศอื่นใดมีแต่ประเทศไทยนะครับที่กล้าเฮ็ดในสิ่งนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับของแท้แน่นอนนะฮะ ว้าว สุดยอดอีหลีนะสุดยอดไทยแลนด์ สิ่งที่ได้เห็นนี่นะฮะบ่าวผู้จะบ่ยอมเห็นแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ
ขอความร่วมมือลงมาด้านล่าง
บรรยากาศสุดๆเลยนะฮะบรรยากาศล่าสุดที่เป็นบรรยากาศ
งานยังไม่เสร็จนะครับลงมาเลย
ของสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะ นี่แหละพี่น้องครับเข้ามาประเทศไทยนะครับประเทศที่มีแต่รอยยิ้มนะฮะท่านผู้ชมครับ สุดคุ้มนะฮะกับการได้มาเที่ยวประเทศไทย นี่ครับฝรั่งนะครับ เมื่อคุณได้มาเยือนประเทศไทยนะครับเดินทางเข้ามานะครับความประทับใจและก็สิ่งที่จะได้รับ บอกเลยว่าสุดๆเลยครับคุ้มค่ากับการได้มาเห็น นี่
บินโดรนได้นะ
ว้าว อันนี้ได้เห็นโดรนบินนะฮะแต่ว่าอารมณ์จะไม่มีนะฮะ
ลูกค้าครับแนวทางเดินนี้เราปิดนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่างการ set up งานนะครับอันตรายนะครับแผงเหล็กอาจจะล้มได้นะครับ
เป็นโดรนของ ทหารนะฮะทหาร
ตันอาจจะล้มได้นะรบกวนด้านในเลยนะครับเราเป็นที่ปิดมาแล้วนะครับไม่ให้เข้ามานะครับรบกวนเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับผมขอความร่วมมือเลยนะครับ
คุ้มกันโกโกวา ว้าว
ตรงนี้อันตรายนะครับเราปิดพื้นที่ไม่ให้เข้านะครับเนื่องจากงาน set up เข้าดาวนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับอันตรายนะครับขอความร่วมมือนะครับด้านนอกเลยนะครับด้านนอกเดินก่อนนะครับด้านนอกเดินก่อนนะครับตรงนี้พื้นที่อันตรายนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการ set up นะครับพื้นที่อยู่ระหว่างการติดตั้งนะครับ เชิญด้านนอกก่อนนะครับเชิญด้านนอกก่อนนะครับคุณลูกค้าครับ เชิญด้านนอกก่อนนะครับ
เป็นการแสดงที่สมจริงมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แบบว่าอลังการใส่เข้ามาอลังการเลยเนาะพี่น้องเราจะมีทหารนะครับทหารที่บอกว่า กำลังอารักขาจะมีบิน เรือเจ็ตสกีแล้วก็จะมีบินโดรน โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาใจนักท่องเที่ยวไปเต็มๆเลย อือหือ ดวงตาจะมีไฟด้วยนะครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องครับ สมจริงมากเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห เป็นเหมือนหุ่นนะฮะหุ่นที่ใช้โดรนนะฮะ บินขึ้นไปนะฮะพร้อมกับเหาะนะฮะเหาะเหินเดินอากาศเด้อใส่คำว่าเหาะเดินอากาศพี่น้องครับ โอ้โห
อ๋อถึงว่าทำไมถึงกล้าขึ้นเพราะว่าสลิงมันคือน้อยมากที่จะรับน้ำหนักคนได้
ล่องไปเรื่อยๆ จะจอดตามจุดต่างๆตามวัดตามไป จอดตรง
เทียนลอยอยู่ด้านบนนะฮะท่านผู้ชมบ่แม่นคนนะเป็นหุ่นนะครับ หุ่นที่เพิ่นใส่โดรนบินนะครับเหาะขึ้นไปนะฮะ เด็กๆชื่นชอบใจผู้ใหญ่ตกตะลึงนะฮะ
เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกทีหนึ่งคือไอริสมาด้วย
นี่เลยครับ ฝรั่งเนี่ยบ่สูงนะฮะขี่ข้อขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวความที่อยากเห็นนะฮะเดี๋ยวความที่อยากเบิ่งนะฮะ ถึงกับอุ่มแฟนเลยครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือไทยแลนด์นะฮะบรรยากาศที่บอกเลยว่าจัดให้กับนักท่องเที่ยวแบบเต็มอิ่มนะครับแบบคุ้มค่ามากเลยเนาะพี่น้องเนาะนะฮะทุกเทศกาลนะฮะต่อเนื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นอีกหนึ่ง การโชว์นะครับที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคุ้มค่ากับการเนี่ยมาเห็นเนี่ยมาเยือนประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่เห็นนี่นะครับทั่วโลกจะได้เห็นนำนะฮะโดยการโฆษณาจากสื่อโซเชียลที่ทางผู้ชมได้เบิ่งนะฮะ ประเทศไทยบ่ได้จำเป็นต้องโฆษณาหรือว่าประเทศไทยบ่เคยโอ้อวดนะฮะแต่สิ่งที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวนะฮะโฆษณาปากต่อปากนะฮะและก็ โซเชียลของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะที่มีอยู่ในมือนั่นคือสมาร์ทโฟน iPhone นะฮะ Android ก็ว่าไปนะฮะ โฆษณาไปออกสู่สายตาชาวโลกโอ้โห นี่คือไอคอนสยาม มุมนี้บอกเลยว่างามหลายนะฮะ อัศจรรย์หลายมุมนี้ เอ้ยนะฮะ มาบอกเคยเห็นแต่โดรนที่เพิ่นใส่ หว่านปุ๋ยในนานะครับวันนี้เป็นโดรนที่ใส่การแสดงนะฮะสมจริงเลยครับตื่นตาตื่นใจขนาดเลย ว้าว
ไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ฟ้าไข่เดียว
แดดทองสำไรแต่ว่าใจยังสู้นะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนเย็นนะฮะช่วงตอนแรกนะฮะเพิ่นจะมีการแสดงอีกช่วง5 โมงเย็น5 โมงแลงนะฮะที่ไอคอนสยามนะครับบอกเลยว่าไฟแสงสีสมจริงตระการตา หลายต่อหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว นี่คือภาพบรรยากาศจริงๆนะเนาะพี่น้องเนาะสดๆเลยนะฮะที่บาวเองได้บันทึกไว้นะฮะ ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองนะฮะเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ โอ้โห
ว่าตอนเย็นอ่ะได้
นี่ฝรั่งครับพี่น้องฝรั่งครับนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลก นี่หมวกเพิ่นก็บ่ใส่เด้แดดเพิ่นก็ทนเด้ นี่แหละพี่น้องคือการตอบรับของนักท่องเที่ยวนะฮะประเทศไทยนะฮะจะมีงานอันใดจะมีการแสดงอันใดก็เป็นที่น่าสนใจของ ฝรั่งต่างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ของจริงเลยครับนี่ บางท่านก็ว่าบาวโบอวยนะอวยจนเลี่ยนเนี่ย ก็เบิ้งที่แหละพี่น้องเอ้ยนะภาพบรรยากาศเนี่ยฮะ ภาพบรรยากาศที่เห็นตรงหน้านี่ เป็นของจริงนะฮะบ่มี AI นี่ฝรั่งเพิ่นก็แลนมาใส่เลยนะ เพิ่นแบบยิ้มด้วยนะ จนถึงเที่ยงครึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับแสดงอยู่ที่หน้า ท่าเรือไอคอนสยามหรือว่าศูนย์การค้าไอคอนสยามนะช่วงเย็นยามแลงนะท่านผู้ชมท่านที่อยากจะมานะก็มาได้นะ5 โมงแลงถึง6 โมงนะฮะตระการตาแน่นอนอลังการแน่นอนนะฮะจะใส่เข้ามา เล็กน้อยถึกใจผู้ใหญ่อลังการ นี่ฝรั่งเซลฟี่นะครับ มุมนี้ โกโกวาหลับแล้วครับนอนแล้ว โกโกวานอนหลับพี่น้องเอ๋ยนะฮะอ้าวชมลงไปนะฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะพอกันไหมเด้อนะฮะ